หมูแพนด้ากำลังมาแล้วพี่โมโท โมโทโร่
ผมไม่ก็ผมก็ไม่ให้ไป
เราต้องไปแจ้งความตรงไหน
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
พี่ไป
มีอะไรหรือเปล่าครับ
พี่ตะเข้ให้มาแจ้งความที่นี่ครับ
นู่นนู่น
จ้ามึงไปไม่เข้าเมือง
โอเคครับไปทุกคน
เนี่ยถ้าหนูไป
พี่ตะเข้ต้องไปแจ้งตรงไหนครับ
ตรงนี้เลยครับเนี่ย
มีอะไรกันนะ อะไรหรอ
หมูแพนด้ามามาแจ้งความหมูแพนด้าโดนข่มขู่
อะไรกันแล้วเนี่ย
โดนข่มอะไรนะ
โดนข่มขู่
ข่มขู่จาก
จากลุงไฮชอ
อากาศก็ร้อน
ฮะ
อ่ะตรงนี้เลยครับ
โอเค
เรื่อง
ตะเข้
เรื่อง
รับเรื่องเลยนะ
ว่าครับ
ช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือให้เป็นรอเรือ
หมูแพนด้าอยู่
แล้วรอลิงอะ
รอลิงก็เป็นรอลิง
แล้วถ้าเรืออยู่ในลิงอะ
โอ้
เขามีแต่ลิงนั่งอยู่ในเรือไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เอาต่อเลยครับ
แล้วทีนี้ครับหมูแพนด้าโทรหาพี่โรลีว่าอยู่ไหนหมูแพนด้าเห็นรถตำรวจคันหนึ่งครับ
ช้าๆก่อนคุณ
ผ่านไป
หยิบสมุดดินสอก่อน ได้คุณใจเย็นนะอ่าพร้อมนะ อ่าเดี๋ยวแป๊บพร้อมนะ
พร้อมครับ เหตุการณ์
เกี่ยวอะไร
เกิดขึ้นหมูแพนด้าอยู่ที่พัทยาหมูแพนด้าโทรหาพี่โรลินพี่โรลินอยู่ที่ไหนพี่โรลินบอกว่าพี่โรลินอยู่ในรถตำรวจรถตำรวจกำลังพาพี่โรลินไปลุงไฮชอกำลังพาพี่โรลินไปที่ไหนก็ไม่รู้ช่วยด้วยโรลินพูดแบบนี้ครับหมูแพนด้าเลยรีบขับรถตามไปครับระหว่างทางมันเร็วมากครับหมูแพนด้าไม่สามารถตามตำรวจทันจนพี่โรลินต้องพยายามขัดขืนเดี๋ยวมันจะโดนรถตำรวจพี่โรลินได้เปิดเข็มขัดแล้วเอามารถตำรวจด้วยตัวเองแต่ว่าด้วยความเร็วนั้นทำให้หัวกระแทกกับพื้นพี่โรลินสลบไปหมูแพนด้าเห็นเหตุการณ์
ใครคือคุณโรลี่ครับ
พี่โรลี่ครับ
อ้าวไหนดูหัวหน่อยสิ ตรงหัวมา คุณโรลี่ หันหลังครับ
มีรอยแผลอยู่ครับ
ก็ปกตินี่ครับเห็นมีอะไรเกิดขึ้น
แผลมัน
ใช่คุณตะเข้คุณพูดถูก
ใต้ผมครับแต่ว่าไปตรวจรอยเลือดได้นะครับไม่หมูแพนด้าไม่แน่ใจว่ายังมีเลือดอยู่ไหมครับ
ต้องไปตามหมอมาครับหมอที่เป็นคนนั่นมาต้องไปถามหมอ
ได้
ภาษางานฮะ
ได้เลยครับแล้วที่นี้ครับ
หมออะไรวะนะฮะหมอ
หมออะไรครับพี่โอลีพอจำหมอที่ช่วยได้ไหมครับ
จำไม่ได้อ่ะคนที่หัวสีน้ำตาลเป็นหมอใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจใส่เสื้อสีฟ้า
ผู้ชายเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ครับเหตุการณ์ต่อไปครับหมูแพนด้าก็ รถตำรวจครับขับหนีไปครับไม่ยอมพาไปโรงพยาบาลหมูแพนด้าพยายามขับรถตามเพื่อช่วยเหลือพี่โรลินครับขับตามไปจนตามไม่ทันครับลุงแพนด้ามารออยู่หน้าโรงพยาบาลนานมากเลยครับกว่าจะมาเจอลุงไฮลุงไฮก็พูดว่า ห้ามไปบอกใครเด็ดขาดเรื่องนี้หมูแพนด้า คิดว่าเด็กอย่างหมูแพนด้าพูดไปอะจะมีใครฟังหรอ
เหรอโอ้โห
ใช่ครับผมพูดแบบนี้ครับ ไม่มีใคร
คุณมีข้าวสักจานไหมคุณแพนด้า
มีครับ
ขอสักหนึ่งจานนะครับผมจะทำคดีให้
ทำไมปกติคดีตำรวจต้องทำให้ประชาชนช่วยเหลืออยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ
ผมจะสิ้นเฮแล้วครับด่วนเลยครับ
พี่ตะเข้ไม่เคยมีข้าวเลยมา
จำเป็นนะครับ เอา
ตอนนั้นก็โทรขอข้าวพอโทรไปหาก็ไม่รับ
ขอบพระคุณมากครับมา มา ผมจะประสานงานกับวอให้ทั้งหมอให้นะ
ต้องต้องขออะไรทำงานเดินเดินเดินหน้าด้วยข้าวอะ
อะไร กันเพิ่งมา
มันจำเป็นต้องซื้อคืนเขาครับตอนนี้ผมหิวเข้าใจไหม อากาศก็ร้อนร้อน
เลี้ยงคืนด้วยนะ ของบอกแจ้งความ
วอหมอวออะไรครับ
ไม่แน่ใจคุณหมอผมสีน้ำตาลใส่เสื้อสีฟ้าเสื้อโปโลเพศชายใช่ไหมคะพี่โรลิน
อือหือ
ผมประสานงานบอกหมอให้ ประธานโทษนะครับวอหมอนี่รหัสอะไรครับเนี่ย เงียบกิ๊บ
อุ๊ยอะไรติดมือมาเต็มเลย
อ้าวคุณรู้ไหมนายจอวอหมอวออะไร
ไม่รู้ฮะ
เป็นตำรวจได้ไงวะเฮ้ย
สิบเอ็ดสิบสอง
คุณตะเข้หายไปนานกลับมาเจอคดีใหญ่เลยตลอดเวลาตลอดเวลา เขาทำไมกับเรื่องนี้ พี่โรลินหมูแพนด้าจะปกป้องพี่โรลินและหมูแพนด้าอย่างเต็มที่นะ
อ้าวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปถามหมอให้นะครับ
แล้วหมูแพนด้าจะ
โอเคผมไม่ต้องไปหาหมอ
ได้รับการคุ้มครองหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ตามมาเลยครับทางนั้นขึ้นรถ
ไปคะไปคะ
อ่ะคุณ
พี่มั่งไปกัน
โรลิ โรลิคอน
พี่มั่งจะสมัครตำรวจเปล่า
สมัครโย
แจ้งเลยบอกเลย
เนี่ยข้าอยากมาสมัครตำรวจเนี่ย
อากาศก็ร้อน
เออ
คุณตำรวจรบกวนไปส่งส่งผมตึกแดงได้ไหมครับ
เฮ้ยพี่โตดูดคอพี่สาวผมแล้วเหรอคือเห็นจะไปคือเลยทำอย่างนี้เลย
พี่มั่งนี่บอกตำรวจตรงนี้เลยตำรวจเพียบ
เขารับเขารับสมัครอยู่ใช่ปะ
ใช่พอดีเลยตอนนี้เลย สมัครเลย
เดี๋ยวข้าเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปนี่ก่อน
โอเลยไปไปไปกัน เจอกันโรงพยาบาลแล้วหนูไปกับพี่มั่ง
โอเค
โอเลย
ที่ไหนฮะ
ไปโรงพยาบาลครับไปหาหมอที่
อ๋อ
ที่ช่วยเขา
เดี๋ยว พี่ไปส่งไหม
ได้ครับ
ส่งทุกคนนะคนเนี้ย
เขาบอก
จอนเดี๋ยวพี่มานะจอน
พี่สุวิทย์ส่งทุกคนเลยนะ
อะไรนะ
เขาบอกพี่สุวิทย์ส่งทุกคนเลย
อ๋อพี่เป็น Uber ฮะ
โอเล ไอ้มั่งไม่เห็นนานกลับมาแล้วพี่มั่งเขาบอกเขาจะย้ายมาเมืองนี้ แต่หมูแพนด้าไม่มีตังค์จ่ายค่ารถนะ
เอาเลยนะครับ
หมูแพนด้าไม่มีตังค์จ่ายค่ารถนะครับ
ไม่เป็นไรครับ พอดีบริการ ฟรีนะฮะ
อุ้ยพี่เป็นสวย ขอบคุณครับ
ครับ
หมูแพนด้าเป็นอะไรไปพี่เป็นคนเดียวที่รู้นะพี่ต้องช่วยหมูแพนด้าด้วย
เฮ้ยแต่พี่ช่วยไม่ได้ไฮชอมันยศสูงกว่าน่ะ
แล้วถ้าหนูเป็นอะไรไปพี่ก็จะปล่อยไหมหรอ
ไม่ไม่พี่แต่เอาตัวเขาแรกแถวนี้มีมอไซค์เหรอ
โอ๊ยป้า
พี่มั่งยังอยู่โรงพยาบาลอีกเหรอ
ใช่พี่ขับรถไปจะไปถึงเกาะแล้วชน
อยู่โรงพยาบาลพี่มั่งมาโรงพยาบาลเลย
ไปไหนแล้วล่ะมาตรงนี้คุณหมู
ถามเขาได้ไหมเนี่ย
ถามไรใครถามตำรวจเหรอถามเลยถามเลยเข้าไปข้างในโรงพยาบาลกันครับ
อ่า
อุ้ยเอาตัวเขาเลย
โอ้ย
สุดปังวะสุดปัง
ใช่ครับ
โอเค number
เรียกหาคุณตำรวจหรือเปล่าครับ มีคนตำรวจอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อใช่เออคือ
โอเค number one
เล่นลิ้นอีกแล้ว
พี่ตาเคอยู่ไหม
หลง
โอเคได้เลยขอได้เหยียบหัวค่ะ
ได้รักษาคุณผู้หญิงที่ผมสีทองหรือเปล่าครับเนี่ยคุณหัวหัวน้ำตาล
ผู้หญิงคนนี้
สีทอง
พี่โรลินจิ้มเร็วหมอคนไหน
ใช่ใช่ครับ
จะเป็นคนรักษาคุณคุณชี้เลย
ไหนอ่ะ
โอเคตรงนี้ตะเข้จัดการเลยนะ
นี่อะไรครับผม
เออเราจำไม่ค่อยได้แต่จำได้ว่าเป็น
แล้วใครคุณรักษาเขาหรือเปล่าเนี่ย
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เขาอยู่เคสตรงไหนอะครับ
หมอใหม่ไม่มีพกเลยครับผม
หมอไม่รู้
มีคนไข้ที่เป็นคุณลุงไหม
มีอะไรเหรอครับ
เฮ้สืบไม่ได้แล้วตะเข้
คนคนนี้
ฮัลโหลจ๋าก
ล้าถามไม่กล้าถาม
เอ้าทำไม
ไม่ได้ครับผมมาถึงก็เห็น
มาถามให้หน่อย
โอเลยงั้นรอแป๊บมาโรงพยาบาลก่อนตอนนี้กำลังตามสืบอยู่
ไม่ใช่
ตะเข้สืบสืบไม่ได้แล้วตะเข้
พี่สุวิทย์มีเพื่อนหมูแพนด้าอยากสมัครตำรวจ
ไม่หนวดไม่หนวดก็นึกว่าเป็น
ใช่หรอ
ใช่
จริงหรอ
จริง
เดี๋ยวไปที่สอนอไปสอบเลยไหม
เขาอยู่สอนอพี่ไปหาเลยไหม
อ๋อคนที่หัวเขียวๆใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อเดี๋ยวเขาลงชื่อไว้แล้วละมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวรอสอบมั้ง
โอเคครับ
สวัสดีครับเธอ
ดีครับพี่บาโวเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นะ
โอ้ยชอยวันนี้มาโรงพยาบาลบ่อยนะครับเนี่ย
ขอมาหาหนุ่มครับ
ผมผม
มาหาผมเหรอครับ
เคสผม
ครับเบื่อแล้วสาวมาหา
เหงาไม่ไหวแล้วทำไมเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เคสผมครับ
วุ่นวายจัง
คุณเขาโดนอะไรมาครับคุณรู้ไหม
ไม่ทราบเลยครับแต่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมีคนพบเจอเขาเป็นผู้ชายเขาบอกว่าเขาตก
ซื้อที่ตู้ได้เลยครับ
จาก
ไปซื้อที่
อ๋อมันมีขายด้วยเหรอ
คุณคุณมาคุยกับผมตรงนี้ดีกว่า
ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ไปข้างนอกกันเดี๋ยว
วุ่น วายมากวุ่นวายมากวุ่นวายมาก
อีนู่เนี่ยเหยียบ
วุ่นวายมาก
คุณว่ามา
ก็ถ้าผมจำไม่ผิดเขาบอกว่าเขาตกสะพานมาตรงนั้นมันเป็นเซโรนาขาออกเมือง
ต้องนอนเตียงอีกห้านาทีแล้วแหละถึงจะหาย
แล้ว
เองต้องออก
ใช่ผมเจอเขาตรงนั้น
ตรงไหนนะ
เห็นคุณคุณผู้ชายที่อุ้มเขาอยู่บอกว่าเขาตกมาจากสะพาน
กลางสี่แยกก่อนแยก
ผู้ชายคนไหนที่อุ้มเข้ามา
ใช่ไหม
ไม่ทราบเลยอะครับ คือผมไปถึงที่เกิดเหตุปุ๊บก็เห็นมีคุณผู้ชายหนึ่งคนน่าจะอุ้มคุณผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วก็ผมก็เลยถามเขา ว่าเออใช่เคสไหมแล้วเขาก็บอกว่าก็นี่แหละครับเขาตกจากสะพานลงมาแล้วเขาก็วางไว้ผมก็นำส่งโรงพยาบาล
ตะเข้ยอดนักสืบ
คุณตกจากโลก
เรื่องนี้ต้องให้พี่ตะ
สะพานแล้วนะฮะ
เข้ทำ
ไม่นะแต่
ใครไม่เกี่ยวข้องก็ขอตัวออกไปด้วยครับ
เห็นไหมบอกแล้วว่าบนสะพานให้การไม่ตรงนะครับนี่
คุณคุณหมอครับขอ
คุณหมอไปได้ให้การไม่ตรงนะฮะ
ผมขอคุยกับคุณหมอคนนี้กัน
ได้เลยจ้า
เอ้าผมเป็นหัวหน้าตอนนี้ผมก็ต้องฟัง
หัวหน้า
คุณมีปัญหาอะไรกับหมอผมด้วยหรือเปล่า
อ๋อผมอยู่ในการสืบสวนนะครับ
หรือว่าเป็นแค่เป็นพยานเฉยๆใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เคสใครอะหมูเคสพี่โรลีแล้วหนูก็มาแจ้งความอีกทีนึงเพราะว่าหนูโดนข่มขู่
สรุปคือผู้หญิง
คุณอะ
คนนี้เขา
กระซิบเอา
ใคร
คุณนะผมคุยกับเขาสองคนครับคุณไปคุณนายชอบคุณไป
คุยด้วยฮะ
คุณมาคุณก็ไม่ช่วยอะไรคุณมาฟังอะไรนะคุณตกเป็นจำเลยอยู่ตอนเนี้ย ไป
จริง
ผมจะคุยกับพยานนะคุณมาตรงนี้กับผมสองคนครับคุณหมอ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ข่มขู่หมูแพนด้าหรือเปล่า
ลุงไปแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไร
พี่โรลีหนูโดนคนอีกแล้วลักพาตัวคุณหมอคุณหมอ คุณหมอเห็นใช่ไหมว่าเขาลักพาตัวพี่สาวหนูไปอีกแล้ว เขาอุ้มอีกแล้ว
โดนอะไรกันครับเนี่ย เกิดอะไรกันขึ้นครับ ห้องข้างหลังนี่มันห้อง
หนูไม่ยอม ตอนนี้ไม่ใช่ตะเข้แต่เป็นจระเข้ตะเข้กลับไม่ปล่อยซะด้วย โอ้ยหมูแพนด้า ทำยังไงดี
อะไรอย่างเงี้ยน่ะ ไอ้เด็กคนนี้แหละคนนี้แหละที่แบบว่าผมโดนข้อหาฝ่าไฟแดงมั่งข้อหาไอ้เนี่ยแหละไอ้คนนี้แหละมันจะทำเขาเขาเล่นตามโลเขา
แล้วครับ
ตะเข้เอาสุดโดนแน่ลุงไฮโดนแน่หมูแพนด้าก็เอาสุดเหมือนกัน
ผมไม่ใช่ตำรวจนะฮะ
อ่ะเหรอเห็นป้ายห้อยคอมันคือป้ายเอียงวะเนี่ย
ไปเชฟ
ไปเชฟ
อ๋อไปเชฟอ๋อ
เชฟจะออก
ใส่เลยเสียทรงเลย
พี่มั่ง
เป็นไงบ้าง
ไม่รู้ไง
กำลังตามคดีอยู่หนูบอกตำรวจว่าพี่มั่งอยากสมัครตำรวจเขาบอกว่าพี่ลงชื่อไว้แล้วเหรอ
เขินเลย
ลงไปไหนอ่ะ
ไม่รู้พี่ยังไม่ได้ลงใช่ไหม
ยังเลยยังไม่ทำอะไรเลย
โอ้ยเดี๋ยวกลับมาไหมเดี๋ยวพาไปสมัครเลย
เดี๋ยวรอเมืองลีก็ได้
โอ้ยก็ไม่หลังจากเมืองลีไง
ได้ได้
โอ้ยจะย้ายไปอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่แต่ต้องไปบอกแก๊งก่อนนะ
โอ้ยสนใจเปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงไหมเข้าเข้าแก๊งหมูแพนด้าไหม แก๊งหมูแพนด้ารับแต่ผู้หญิงน่ะ
<laughs> ไม่ผ่านละไม่ผ่านละ
ไม่ออกจากแก๊งนี้เลย
เออมาอยู่ดาวยั่วมาไหม
ไม่ผ่าน
อยู่ดาวยั่ว ไม่ได้พี่เป็นผู้หญิงไม่ได้ค่ะ
เป็นไงสวยไหม ชุดแกงโป๊มาก
หัวใจพี่เป็นชาย
แต่กายพี่เป็น
หญิงอะไรอ่ะ ใครวะรู้จักกูจังวะเนี่ย
คนตามหาพี่อีกแล้ว ฟ้องป้าให้มาช่วยไหม ไม่เรื่องนี้จะไม่ฟ้องเราจะกับขจัดด้วยตัวเอง
จนแก๊งไล่กระทืบไม่พักเลยตอนลาพักเหรอ เข้าใจไหม แก๊งเขาหมั่นไส้กันเยอะไง เขาเป็นแบบตำรวจตรงฉิง
อย่างไร
แต่คือว่าไม่ต่อปากต่อคำดีที่สุด
นี่โรงพยาบาลครับ
เก่งมากเก่งภาษาไทยมาก
เป็นไง โรงพยาบาล
โรงพยาบาลอุ้ยมีแต่เข้มมา
ครับ
คุณหมู
ครับ
ไป
ถามหน่อยครับว่าเขารับสมัครตำรวจหรือเปล่าครับ
รับสมัครตำรวจ คุณก็ไปสอนอสิครับ คุณผู้ชาย
อ๋อ
เขากำลังทำคดีอยู่คุณเห็นไหมเนี่ย
เขารับสมัครอยู่ใช่ไหมครับโอเคครับโทษทีครับ
รับครับ
ไปเปิดเลยครับ
คุณผู้ชายอย่าไปคุยกันเนี่ยมันตำรวจเสียเส้นนะฮะ
ไป
ตำรวจเส้น
ไปครับ
คุณ อะไรคุณ โลลิแล้วคุณหมูไป
ครับ
เชิญมาตรงนี้ได้
เชิญครับไปกันพี่มั่ง
ได้ชื่อ
เกรงใจร้อยสักบนแขนบางหมูอย่างเท่ใช่ไหมพี่มั่งตึงนะ ปล่อยให้ปลา in love กับไอรีนเถอะ
ยังไม่จบอีกเหรอคะเนี่ย
ยังเรื่องนี้เราต้องได้เราต้อง ได้คำขอโทษจากเขา
อ๋อโอเคโอเค พี่รับคำขอโทษเป็น
ขมิ้นอันยอง
งั้นหนูเอาคืนนะ
ตัวมีมีมีแท็กแก๊งมีอะไรป่ะน่ะ
จะให้เขาเอา
มี
ฮะ
มี
มีใช่ไหมโอเค
จะให้หนูเอาคืนหรือจะให้เอา
บัตรแก๊งด้วยใช่
หนูไปสอนอก่อนนะ
โอเค เป็นไงบ้าง บายดีอะ
ดีก็ดี หนูรวย ตอนนี้หนูรวยมากเลย
รถเราไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ เยสขับบิ๊กไบค์ล่าสุด
ใช่
เออเดี๋ยวพี่จะมาเป็นตำรวจที่นี่นะ
โรโรลีนหรือเปล่า
ใช่หนูเอง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอามั่งเป็นผู้พิผู้พิทักษ์ในแก๊งจริงถ้าพี่มั่งอยู่นะ แต่พี่มั่งเขาจะเล่นตำรวจเขาบอกเขาอยากเล่นตำรวจ เรื่องนี้จะจบยังไง ตามยาวไปทุกคนยาวไป หนูก็ไม่รู้เลย เห็นแบบนี้มาเคยเป็นยาม เค เอส ไม่เป็นทางการถามจริงมั่งไม่เคยเป็นยาม เค เอส หรอ
เฮ้ยขอโทษ แล้วพี่ผมไปไหนอะ
เชียร์
หลังหลังหลังสอนอก็ได้นะครับผมไม่ติด
อุ้ย อยากเป็นรักยิ้มจังเลยค่ะ
ฮะ
อะไรนะคะ
ว่าไงครับ
พี่บิว
จะได้อยู่ตรงแก้มคุณนะ
ไม่รู้
ขู่แน่เลย
เข้าใจเข้าใจ
อันนี้
ใครข่มขู่ครับ
ลุงไฮชอครับ
พี่สาวชื่ออะไรครับ
ไม่เน้นพูด
ไฮชอไปข่มขู่อะไรเขา
โอ้โอ้โอ้
สวัสดีครับพี่บ๊ะจ่าง
โอ้โอ้โหรู้สึกแปลกๆเสียวๆตรงตูดนิดนึงครับ
เสียวตูด
หมูแพนด้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่บ๊ะจ่างเสียน่ารักจัง
ได้เลยครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ตะเข้รับเรื่อง
คนก็น่ารักเหมือนกันเลยค่ะ
ขอตัวนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ
ทำไมเหมือนกูเปิดซีรีส์ดู
ผมอาจจะจำคนผิดนะ
งั้นคนนั้นคือใครเหรอคะ ที่คุณพูดหมายถึงน่ะ
อ๋อ
อ้าวไปให้ปากคำครับ คุณหมูและคุณโรลิ
พี่โรลี
โรคุณ
พี่ชูวิทย์เปิด
คุณชื่อโรลี่
พี่ใครเปิดที่นี่ทิ้งไว้วะ
คุณเป็นพยานใช่ไหมตอนนี้
ความมั่งมีมาบังนะ
เป็นไงคุณเข้าไปข้างในเลย
เรื่องของเรื่องคือหนูต้องแจ้งความว่าหนูโดนข่มขู่จากลุงไฮชอด้วยครับว่าห้ามแจ้งห้ามบอกใครครับเรื่องนี้
สรุปนี่เขาโดนอะไรมาคุณรู้ไหมเนี่ยไม่รู้
หมูแพนด้าเห็นว่าเกิดจากอุบัติเหตุการตกลงมาจากรถครับ แล้วหัวโขกพื้นครับ
อุบัติเหตุเฉย
แต่ว่ามันก็เกิดจากการที่ลุงไฮเขาขับรถเร็วเกินไปไม่ยอมปล่อยให้พี่โรลีนลงมาครับ
ๆอ้าวคุณเห็นใช่ไหมว่าเขาเป็นคนอุ้ม
ครับ ไม่ได้อุ้มครับนั่งอยู่ในรถครับ นั่งอยู่ข้างๆกันแต่ว่าหมูแพนด้ากำลังคุยโทรศัพท์กับพี่โรลีนอยู่ครับพอวางสายปุ๊บพี่โรลีนเปิดประตูปั๊บหัวโขกปุ๊บเลยครับ
อืมโอ้โห อย่างนี้นี่เองไปไปเรียกคุณเดี๋ยวผมจะเรียกคุณนายชอมางั้นนะ
ครับ
เชิญคุณนายชอมาที่โรงพักเลยครับอ้าวสรุปคือเขาข่มขู่ว่า
อย่าไปบอกใครนะหมูแพนด้าหมูแพนด้าเป็นเด็กอะบอกไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอก
อะ
เขาพูดแบบนี้ครับ
คุยอะไรเบามากเลยครับไม่ได้ยิน
เขาพูดว่า อย่าไปบอกใครนะหมูแพนด้าหมูแพนด้าเป็นเด็กอะพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอก
เป็นตำรวจอะไรพูดอะไรสุนัขสุนัขนั้นนะฮะแล้วไม่มาทีแล้วน่ะขอเชิญตำรวจไฮชอมาที่สนเลยครับอ้าวคุณไม่ไปพูดอะไรงั้นแล้วน่ะคุณมีความผิดนะครับเนี่ย
คุณตะเข้คุณจะไปเชื่อเขาเหรอ
ผมเชื่อครับว่าคุณในปากไม่สร้างสรรค์ด้วยแล้วนะใครก็รู้ไป
นี่คุณเอามาใช้ในการทำคดีความไม่ได้นะฮะ
เป็นเรื่องจริงครับเนี่ยนะ
การคุยเล่นกับคุณกับการทำงานอะไรมันไม่เหมือนกัน
หมอบอกว่าคนเขาโดนรถชน
หมอบอกว่าเขาตกจากสะพานจากคนละที่ที่ผมอยู่เลยฮะคุณตะเข้
ตอนแรกผมถามเขามาแล้วครับเขาเกิดเหตุที่สะพาน
ใช่
อยู่เขาก็ลงไปสะพานได้ยังไง แค่นั้นแหละนะ
ตลกอ่ะ
เงียบ
อะไรนะ
อยู่เขาก็ล่วงไปสะพานได้ไงครับเนี่ยร่างของเขา
ไม่รู้ครับ จริงไหม หมูแพนด้าเขาให้การอยู่อ่าที่แถวผับถูกไหมครับ
อยากจะเป็นการ โยนทิ้งนะ
แต่ว่าตำรวจเขาเอ้ยไม่หมอไปรับเคสอยู่แถวสะพานแล้วหมอ
ผมว่า ลุงไฮชอบขับรถไปครับขับรถหนีไปครับหมูแพนด้าตามขึ้นเขาไปด้วยครับไปตรวจสอบคราบดินที่ล้อรถก็ได้ครับมันมีการขึ้นเขาตามไปครับ
อืม อันนี้เขาทำลายหลักฐานไปแล้วนะผมว่านะ
ตำรวจตะเข้คนไปตรวจสอบดิ
เก็บเข้าลงรถรถก็กลับมาสภาพใหม่แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณขี้เกียจคุณก็บอก
มันเรื่องจริงครับ อยู่โรงพักมาตั้งนานนมมันจะไม่รู้
ปากไม่สร้างสรรค์ชอบ
อ่ะ คุณจะว่ายังไง
ไม่ถ้าเกิดว่าเห็นผมเป็นคนผิดอ่ะผมก็ยอมรับก็ได้เพื่อให้ทุกคนสบายใจแค่นั้นแหละ
อ่า อ่าเห็นไหมคุณยอมรับแล้วโอเคไปเข้าคุกจบ
คือ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนดิ คือแค่แบบว่า โนรีนเขาแบบหายดีไม่เป็นอะไรผมก็พอใจแล้วครับ
อ่ะไปไปเข้าคุกได้ละคุณเป็นคนทำไปขออนุญาตใส่กุญแจมือ ข่าว
เออ
โชคดีนะทุกคน
แล้วหมูแพนด้า เราข่มขู่จะได้รับค่าเสียหายอะไรไหมครับ
ฮะ
เอาเอาเงินให้เขาไปด้วย
คุณ
โอนให้เขาไปแสนสอง
ตอนนี้ไม่มีเงิน คุณคุณให้เขาหน่อยดิ
ผมไม่ให้ครับ
กระเป๋าสองศูนย์สามครับ
ไม่ใช่เงินผม
ฝากฝากให้หน่อยจะให้
เชิญครับเดี๋ยวผมจะ ถอดยศไปออกเวรด้วยแล้วเข้าคุกไปซะ
เอ่ออันนี้โดนกี่นาทีคะเนี่ยเขาถามได้ไหมคะ
นะ โดนสิบวันครับ
เขาโดนอ่ะฮะ สิบวันเลยเหรอคะ
โชคดีลูกหาย
อ้าวออกจากคุกออกจากเวร
ออกแล้วออกแล้วฮะ โชคดีทุกคน
ไป เชิญครับแล้วก็ผมจะทำสำนวนคดีแล้วก็ปรับเขาให้นะ ส่วนค่าเสียหายก็รอออกจากคุกมาแล้วจะดำเนินเรื่องให้
ขอบคุณครับ
อ่าปรับเท่าไหร่เหรอคะ
ค่อยเป็นค่อยไป หืม
ปรับเท่าไหร่คะถามได้ไหม
ปรับสามพันหมิ่นประมาท
ปรับสามพันหมิ่นประมาท
เป็นเจ้าหน้าที่
อื
หนึ่งหมื่นอืมแต่ค่าเสียหายคุณจะร้องเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณ
ม
ได้เลยครับ หมูแพนด้าอยากคุยเรื่องค่าเรียกร้องค่าเสียหายให้จบไปเลยได้ไหมครับ
ไม่เกิน ห้าพันค่าเสียหายเนี่ย
หมูแพนด้าขอห้าพันครับ
ต่อรองไหม
ไม่มีเงินแล้วคุณตะเข้
มีเงินแล้วเขาไม่มีเงินแล้วเอาไง
หมูแพนด้าให้สามารถผ่อนจ่ายได้ครับอาทิตย์ละหนึ่งพันครับ
ทีละหนึ่งพันไป ส่วนคุณก็ไปเข้าคุกนะ ไป
ครับนำผมลงไปเลยฮะ
ลงไปแล้วเขาจะส่งไปเรือนจำ
ส่งไม่ได้เราต้องขังในนี้
ทุยคุณบ้าแล้วนะ
คุณคุณก็เคยโดนนะคุณอย่างโง่สิฮะ
มั่วบันงานแล้ว อ่าผมเคยส่งไปเรือนจำครับไปไปเข้าคุก
คุณเนี่ยติดคุกอยู่ข้างล่างประจำคุณอย่าพูด
Oh my god
คุณรอตรงนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะมารอตรงนี้สักครู่
อ๋อ ได้ครับ
ครับ คุณสามสิบใน สองร้อยสี่สิบชั่วโมง
ร้อนก็ร้อน
แล้วเรื่องนี้ก็จบ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับหมูแพนด้า
เดี๋ยวต้องเก็บรถแล้วนะคะเก็บเก็บรถก่อนไหม
รถคนอื่นครับต้อง
รถคนอื่นโอเคครับ
ใช่รถคนอื่นนะคะ
ถ้าถ้าออกเออถ้าจะรีออกไปข้างนอกนะครับเดี๋ยวตกข้างในครับ
โอเลยครับ
ครับ
มาไปยืนรอข้างนอกกัน ลุงไฮเข้าคุกไปแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่หมูแพนด้าบอกแล้วว่าหมูแพนด้าไม่ยอมเพราะหมูแพนด้าพูดความจริง
เอาหายเข้าคุกเหรอ
คุณอย่างโง่
ใครเป็นคนทำคดีฮะ ตะเข้เหรอ
คุณตาเข้
ใช่ครับพี่ตาเข้ครับ
โอเคครับ ตามนั้นเลยฮะ ตะเข้ตะเข้ส่งไฮไปกี่นาทีฮะ
ฝากขังอยู่ในใต้ถุนสิบนาทีแล้วก็ส่งไปเรือนจำอีกสิบนาทีครับ
โอเค แล้วก็
ส่วนคุณน่ะ
อะไรนะ
อ่ะรับค่าเสียหายไป
ค่าเสียหายเท่าไหร่
ห้าพันเขาร้องห้าพันครับ
อ๋อ
เอาไปหนึ่งพันก่อน
อะไรนะ
ไม่สี่พันอ่ะ
อาทิตย์ละพันครับ
เขาจะขอผ่อนครับ
อ๋อโอเค
มีเงินเขาบอกงั้น
แต่การผ่อนมันต้องมีดอกเบี้ยนะคะคุณตำรวจ
เดี๋ยวบอกเขาให้ครับ กระเป๋า
สองศูนย์สามครับ <laughs> ได้ตังค์กินห้าพัน
แล้ว
ดอกเบี้ยคือค่า
ที่เหลือก็ไปเอาตรงเขาอีกนะครับ
ได้ไหมครับขอบคุณ
เอาตรงเขางั้นอ่ะ ไป
ขอบคุณ
ทำดีครับแล้วก็ระมัดระวังตัวไว้
ครับ
ขอตัวครับ
โอเควันนี้ทำไมเสื้อไม่มีเหงื่อ
เสื้ออ้าว เพิ่งไปเปลี่ยนมาครับเนี่ย
อ๋อ
ผมขอตัวเราจะไปซื้อเครื่องปรับอากาศเนี่ยสั่งในเน็ตด้วยเนี่ย
เชิญเลย
โอเลยบ๊ายบายนะพี่ตาเค พี่ตาเคอย่าลืมเลี้ยงข้าวหมูแพนด้าด้วยนะ
เหรอเลี้ยงทำไมนะ
ก็พี่ตาเคบอกว่าจะเลี้ยงข้าวหมูแพนด้า
อ้าวเหรอโอเคเดี๋ยวผมจะเลี้ยง
โอเลย
ขอตัวกันละ
บ๊ายบายครับ แล้วเขาเดินไปตมเลยนะเขาจะไม่ตกแมปหรอ
อ๋อไม่เป็นไรเพราะเขาขออนุญาตผ่าน
โอเลยเดี๋ยวก็ขออนุญาตผ่าน
ใช่